ฉันมาทำอะไร สวัสดีทุกคน สวัสดีท่าน เขียนผู้มีแขกทุกท่าน ท่านแขกผู้มีเกียรติ ถูกแล้ว เฮ้ย เราต้องไปทางไหนต่อ เอาเลยคุณพี่เอาเลย อุ้ยคือเราอ่ะแบบว่าคือมันมีงานนี้มา2 ปีแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับเป้เนี่ยก็คือเพิ่งเคยมาปีแรก แล้วก็รู้สึกว่า ตอนแรกก็ดูว่ามันเหมือนแบบเหมือนงานนิทรรศการจัดโชว์อะไรสักอย่างใช่ไหมคะ แต่ว่าพอดูแบบว่าเข้าไปในแต่ละบูธจริง ๆ แล้ว มันให้ feel เหมือนงานวัดเหมือนกันนะทุกคน มันดูแบบมีความแบบมีเล่นเกม มีกิจกรรมแบบสุ่มกาชาบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคนได้ของที่อยากได้กันไหมคะวันนี้
ได้
ไม่ไปใหญ่เลยงั้นถามคนจัดบูธดีกว่าว่า ขายของดีไหมคะวันนี้ ก็ไม่เหรอ แล้วมาทำอะไรกันเนี่ยแล้ววันนี้มาทำอะไรกันคะ
มาเที่ยว
โอ้ยมาหาปูเป้เหรอ
มาเป้
อุ้ยแล้วถ้าพูดจบคือสลายโตกันเลยปะ ไม่เหรอ โอ้เจอแล้ว เจอบูธตัวเองแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีน้องคนนั้นยืนยิ้มอยู่นะคะถ้าทางทำงานหนักก็อย่าลืมจ่ายค่าตัวให้น้องคนนั้นด้วยนะคะ ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมจ่ายนะคะ โอเค มีเรื่องอยากจะถามทุกคนค่ะว่า เขาพูดอะไรกันเหรอคะ คนที่ผ่านๆมาร้องเพลง
พูดกี่นาทีแล้ว
ฮะ
ตีลังกา ตีลังกา
ทุกคนตอบไม่สามัคคีกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะได้ยินว่าเป็นกระโดดลงกา
อะไรตีลังกาใช่ใช่ตีลังกา จุ๊กคือใคร ฮะ โอ้ อ๋ออุ้ยทีมนี้แบบ สามัคคีกันเชียว ฮุบ เออ แต่ ตีลังกาไม่ได้
ได้ ได้ ได้
ฮะตีลังกาเลยเหรอ
เอาเลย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 
เฮ้ยอันตรายนะ เอออ๋ออุ้ยเอ้ยใช่นี่ไงเราเอาโปสเตอร์มาขาย ไหนใครมีบ้างชูขึ้นมาสิ
อยู่บ้านนะแม่
อุ้ย นี่คือแบบเป็นสิ่งของสิริมงคลนะใครมีติดบ้านก็คือจะแคล้วคลอดแคล้วคลาดแคล้วคลอด แคล้วคลาดจากความปลอดภัยไม่ใช่แคล้วคลาด ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงนะคะอันนี้ถูกแล้วเนาะไม่ใช่แคล้วคลาดจากความปลอดภัยนะคะ ก็ อันนี้คือเขาขายหมดไปยังหรือยังไม่หมด หรือไม่มีใครซื้อ ฮะ
ซื้อแล้ว
อุ้ยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเอาไปเที่ยวเก็บหมดแล้ว
อาทิตย์หน้าก็ขายอีก อ๋อ ฮะอาทิตย์หน้าก็ขายอีกอาทิตย์หน้าคือวันไหนอะ
วันที่มีงาน
วันที่9อ๋อ ก็ ฮะอะไรนะ ชวนอะไรนะเป็นชวน ฮะ ชูใบที่เป็นลายเซ็นหน่อย ยังไม่ได้เซ็น มีอีกอันนึงสวยมากเลยทุกคน
เอาเฮ้ย
สวยมาก
สวย
สวยเนาะชอบมากเลยคืออยากเอากลับบ้านมากอ่ะแบบ
ชุดที่ใส่ตอน
คือขอพี่สตาร์ว่าพี่ครับปริ้นให้หนูอีกแผ่นหนึ่งได้ไหมครับชอบมากทุกคนอันนี้พูดเลยว่าใครได้ไปก็เป็นสิริมงคลแคล้วคลาดจากความ ปลอดภัยทั้งปวง ค่ะแคล้วคลาดจากความปลอดภัยทั้งปวงเหมือนกันนะคะอันนี้นะคะ หุยเอาจริงๆใบเนี้ยไม่รู้ว่าเขาจะขายยังไงนะคะแต่ว่า ฮะ
5,000
แจกเหรอ ทำไมใจดีจังอะแจกเลยเหรอ ฮะ
โยนลงมาเลย
แจกเท่าไหร่
โยนลงมา โยนลงมาเลย
แจก5,000
โยนลงมา โยนมาเลย
แจก5 วัน
อะไร
ทุกคนฉันไม่หูไม่ดีนะ
โยนลงมาเลย
แจกอะไรนะ
โยนลงมาเลย
5,000
โยนลงมา โยนลงมาเลย โยนลงมา โยนลงมา
เจ๊คนซื้อบัตร5,000ขอบคุณที่ทำงานหนักนะคะขอบคุณที่ทำงานหนัก ก็คือถ้าอยากได้บ้างก็คือต้องไปซื้อบัตร5,000ใช่ไหมคะวันงาน
ไม่ทันแล้วหมดแล้ว
ฮะหมดแล้วฮะ
ซุ่มไม่ได้
2,000ก็ได้ อะไรทุกคนพูดไม่รู้เรื่องเลย50 คน ซูม ก็ซื้อบัตร5,000แล้วได้ไงใช่ไหม
มันซุ่ม
ไม่หมดแล้ว
ซุ่ม
มันต้องซูม
ใช่
ชอบอ่ะเหมือนเล่นเกมใบ้คำกับทุกคนเลยอ่ะ ชอบอ่ะ อะไรนะ ฮะพูดว่าอะไรนะ แค่พูดอะไรวะเนี่ย ฉันแค่แล้วนะโอเคทุกคนมีอะไรอยากให้พูดไหมคะ ฮะ อยากฟังเพลง
ใช่ ดาราลี
เพลง
ดาราลี
อลาดิน
ลาลาลี ดาราลีดาราลี ดาราลี ดาราลี โอ้ ดาราลี
ถามอีกที
โอ้
ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรกันคะ
ดาราลี
อาจจะเป็น
ดาราลี
ทุกคนยังไม่เบื่อเหรอแบบเห็นตั้งแต่เมื่อวานมีคนร้องเพลงเยอะมากเลยนะ
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อเหรอทำไมอ่ะ
อยากฟัง
ถ้าแบบ ถ้าร้องแล้วแบบโยนเหรียญขึ้นมาได้ไหมคะ
ได้
รับไหวเหรอ รับไหวเหรอ
มันกินเรียกทำไมอะหมดเวลา อีก10 นาที หมดเวลาแล้วยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
ลงเลย
เอาเพลงอะไรให้หนึ่งเพลงให้หนึ่งเพลง
ดาราลี
ฮะอะไรนะให้เพลงหนึ่งให้ท่อนหนึ่ง
ดาราลี
เอาอะไรเอาอะไร
ดาราลี
ทำไมอยากฟังดาราลีอ่ะ เฮ้ยมันจะติดลิขสิทธิ์นะเพราะว่ายิ่งร้องตรงๆอยู่
เอาเวอร์ชันปูเป้ เอาเวอร์ชันเป้
ทำไมอ่ะเพลงนี้แบบมันหาฟังยากเหรอทุกคนมัน
ใช่ เอาเลยเอาเลย
เพลงดีๆเพราะๆเลยค่ะ ร้อง ได้เลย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  ทุกคนทำทุกคนทำมือด้วยทุกคนทำมือใช่ไหมทำมือนะ5 6 7 8นั่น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 ดีนั่นมันนั่นนั่นนั่นดีนั่นมันนั่นนั่นดีมันดีเจนั่นมันนั่นมันนั่นใจโนจะเบเบ้นั่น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 ดี นั่นนั่นมันจะเป็นดี โอเคโอเคพอใจหรือยังพอใจ
พอใจแล้ว
โอเคก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ออกมารับชม กันในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะบูธก็ขอให้ขายกันดีๆนะคะแล้วก็ขอให้ได้สิ่งที่อยากได้กลับบ้านไปกันนะคะขอบคุณทุกคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะทำบูธน้องปูเป้ที่สวยสดใสตรงนั้นขึ้นมานะคะก็ เหลือเวลาอีกมีมากแล้วรักใครชอบใครโหวตปูเป้นะคะ
น่ารักจริงเลยลูกกู
ค่ะ
ปูเป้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 ปู
ありがとうございますขอขอบพระคุณยิ่ง
ด้วยใจจริงที่การุณา
ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ
ลมแตกของแท้